คุณจะแจกของวิเศษแล้วนะตั้งใจฟังทุกคน คุณเกิดวันอะไรจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ เริ่มพรุ่งนี้นะคะเริ่มพรุ่งนี้ คุณเกิดวันอะไรจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ ตอนเที่ยงตรงฟังนะคะทุกคนตอนเที่ยงตรงคนที่เกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ทุกคนจะทำเหมือนกันแต่ทำคนละวันใครที่เกิดวันจันทร์ทำวันจันทร์ใครที่เกิดวันอังคารทำวันอังคารพุธทำพุธคนที่เกิดวันอะไรให้ทำวันนั้นเวลาเที่ยงตรง ไม่ต้องเที่ยงของใครให้เที่ยงของคุณถ้าคุณยึดนาฬิกาของคุณให้เที่ยงนั้นเป็นเที่ยงของคุณเข้าใจนะคะ ให้คุณไปหาก้อนหินหนึ่งก้อนสมมติว่าคุณอยู่บ้านแต่มันจะได้แค่บ้านกับที่ทำงานนะคะมันจะได้แค่บ้านกับที่ทำงานถ้าเป็นที่สาธารณะทั่วๆไปไม่ได้นะคะไม่ได้ให้คุณหาหินฟังให้ดีแล้วไม่ต้องถามว่าหินอะไร คิดเองหินก็คือหินเข้าใจคำว่าหินเนาะห้ามเอาในบ้านห้ามเอาที่อยู่ในร่มต้องเอาหินที่มันอยู่กลางแดดอะค่ะคุณหินที่มันอยู่ทางถนนหน้าบ้านก็ได้พอคุณได้หินมาฟังนะพอคุณได้หินมาหนึ่งก้อนคุณบอกก้อนนี้แหละฉันจะเอาก้อนนี้แหละให้คุณเอาหินไปล้างน้ำล้างน้ำนอกบ้านอย่าล้างในตัวบ้านนะคะเอาน้ำตักน้ำมาหรืออะไรก็แล้วแต่เอาขันตักใส่ที่จะออกมาตรงบริเวณที่รับแดดได้ให้ล้างหินก้อนนั้นให้สะอาดฟังนะคะให้ล้างหินก้อนนั้นให้สะอาดนะเอาน้ำตักน้ำมาแล้วก็มาล้างตรงบริเวณที่มีแดดนะคะที่มีแดดส่องได้ให้คุณล้างน้ำซะเสร็จแล้วให้คุณเอาก้อนหินก้อนนั้น ให้เอาก้อนหินก้อนนั้นวางตากแดด ฟังนะคะวางตากแดดในที่สูง คำว่าที่สูงคือบนโต๊ะบนเก้าอี้บนอะไรมันที่สูงคือไม่ใช่ที่พื้นดินเอาน้ำไปล้างน้ำที่ล้างต้องล้างบริเวณไม่ให้ล้างในหลังคาบ้านนะคะต้องนอกชายคาเท่านั้นนะล้างให้สะอาดเสร็จแล้วให้คุณตาก ให้คุณเอาหินก้อนนี้รับพลังงานแดด2ชั่วโมงฟังนะคะฟังนะทุกคน2ชั่วโมงขึ้นไป คุณล้างหินเสร็จคุณเอาหินนะคะไปวางในที่สูงวางโต๊ะวางเก้าอี้วางตรงไหนก็ช่างนะคะวางให้เขาได้รับแสงแดด นะคะใช่วางตากแดดวางรั้วก็ได้นะคะขอให้อยู่ในบริเวณบ้านแล้วทีนี้ให้อยู่ตรงรั้วบ้านเราให้อยู่เก้าอี้ของบ้านเราให้อยู่อะไรก็ได้ที่เป็นบ้านของเรานะคะเสร็จแล้วให้คุณเอาหินวาง ให้ตากแดดให้รับพลังงานแดดให้มากที่สุดเพราะช่วงบ่ายแดดจะจัดมากให้คุณวาง2ชั่วโมงเป็นต้นไป บางคนครบ2ชั่วโมงแล้วเก็บเข้าบ้านก็ได้หรือบางคนแต่ถ้าให้ดีที่สุดห้ามเกิน 19.19 นาฬิกาฟังนะคะหินก้อนนี้จะต้องถูกเก็บเข้าบ้านไม่ให้เกิน 19.19 เด็ดขาด ถ้าใครสมมุติว่าฉันดูนาฬิกานี้ แล้วฉันจะตั้งเวลาไว้เลยว่า 19.19 ฉันจะไปเก็บหินคนนี้จะสุดยอดที่สุดคุณจะได้รับพลังงานหินที่สุดยอดที่สุดของมนุษย์แล้วนะคะแต่ถ้าคุณกลัวลืมเพราะถ้าพลาดปุ๊บคุณต้องไปรอเป็นวันพุธหน้าคุณต้องไปรอเป็นวันพฤหัสหน้าทำใหม่เลยนะทำใหม่เลยนะ cancel เลยตอนเวลา 19.19 เป๊ะเอาเข้าบ้านเลยค่ะฟังนะทีนี้ คุณจงเอาหินก้อนนั้นนะคะ มาไว้ที่หัวนอน หินก้อนนั้นจะอยู่บนหัวนอนคุณจนครบ99วัน หินก้อนนั้นนะคะแต่ไม่ใช่หินธรรมดาอีกต่อไปเพราะหลังจากที่คุณได้หินก้อนนี้ค่ะเสร็จสรรพทุกอย่างแล้วให้คุณเขียนกระดาษอย่าลืมนะคะเขียนกระดาษ อะไรก็ได้ค่ะสบายๆง่ายๆนะสีขาวสีอะไรเขียนไปแล้วเอาหินวางฟังนะทีนี้ทุกคืน ไม่ว่าคุณจะนอนหรือว่าตอนคุณจะตื่นฟังนะคะฟังดีๆให้คุณขออะไรหินก็ได้ค่ะ ฟัง ขอสิ่งที่คุณคิดว่า1เร่งด่วนที่สุด2อยากได้จริงๆไม่ได้ล้อเล่นถึงหินก้อนนี้ให้มองมองแล้วพูดเหมือนหินมีชีวิตฟังนะคะลองดูนะ99วันพูดเหมือนหินก้อนนี้มีชีวิตจริงๆ เดือนนี้ฉันขอ เงินสด 300,000 นะเดือนนี้ฉันขอเงินสด 300,000 นะ ฉันได้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฉันได้ใช่ไหมฉันได้เย้ฉันได้เรียบร้อยแล้วเหมือนเราพูดแล้วเราได้เหมือนเราพูดแล้วเราได้เหมือนเราพูดแล้วเราได้ฟังนะคะทุกคนถ้าเกิดสมมติว่าคุณขอ 300,000 ยกตัวอย่างนี่แค่ยกตัวอย่างนะอย่าโอเวอร์ฟังนะคะอย่าโอเวอร์เพราะอะไรคะคนที่ cancel ไม่ใช่หินคนที่ cancel คือใจเราอย่างที่ครูเล่าให้ฟังเวลาคุณขอหรือเวลาคุณพูดอะค่ะเวลาใจคุณไม่เชื่อโอ้คุณจะได้มาจากไหนว่า 300,000 นี่คุณ cancel แล้วนะคุณขอไปหินก็ไม่มีประโยชน์ค่ะเพราะฉะนั้นขออะไรก็ได้ที่คุณเชื่อขออะไรที่คุณเชื่อว่าคุณทำได้โอ้เดือนละ 300,000 ง่ายมากคนที่ได้คือ1ฟังให้ดีนะคะ โอ้โหละเอียดยิบเลยนะนี่แล้วไม่เคยให้ใครด้วยบอกเลย ฟังนะคะ1คุณต้องเชื่อให้มากที่สุดว่าหินเนี้ยเนรมิตอะไรให้คุณก็ได้ อาจจะยากสักนิดนึงแต่ไม่ยากสำหรับคุณแน่นอนมันอาจจะยากสำหรับใครหลายๆคนแต่ไม่ใช่คุณจำไว้นะคะ คุณต้องเชื่ออะไรก็ได้ที่มันเหนือจินตนาการคุณต้องเชื่ออะไรก็ได้ค่ะ ที่มันเกินความคาดหมายคนอย่างครูค่ะผ่านมาได้ถึงวันนี้ถ้าคุณมองกลับไปคุณว่าเหลือเชื่อไหมเอาแค่นี้ก็พอแล้วคุณมาดู99วันนี้ที่คุณจะเจอ